สวัสดีจ้าพี่น้อง แดดสวยแอนงามอีกแล้วจ้า ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ต้นนี้นะพี่น้อง สาวหนองคายมาอยู่ตั้งแต่เพิ่นต้นส่ำขาโต้ยเฮาน่ะพี่น้อง นี่ จนเดี๋ยวนี้มันต้นใหญ่จนกอดบ่ล้มแล้วนี่ นี่ โอ้ย ลมเย็นพี่น้อง ปู๊น หม่องพุ้นพี่น้อง หม่องเสาไฟฟ้าปู๊น คู่กัน หม่องติดถนนดำ หม่องสาวหนองคายไปออกกำลังกายเด้อจ้ะ หม่องสาวหนองคายไปออกกำลังกายปีที่แล้ว สาวหนองคายไปออกกำลังกาย ปีนี้บ่ได้ไปจ้ะ เพราะหยัง ตม.หลาย ไปบ่ได้ ออกจากห้องก็บ่ได้ จ่มเด้อพี่น้อง สาวหนองคายจ่มเลย เอ้ย คึดฮอดบ้านก็คึดฮอดบ้าน ผู้สิเอาเฮากลับก็เอาเฮากลับเนาะจ้ะ คึดฮอดบ้านแต่ก็บ่ทันอยากกลับ พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ สาวหนองคายจ่มเนาะ จ่มอยากคึดฮอดบ้านจ้ะ จ่มทุกมื้อทุกมื้อนะพี่น้อง มาเห็นบรรยากาศจังซี่จ้ะ นี่ บรรยากาศเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจังซี่เนาะ แฮงคึดฮอดบ้านแหม ลมวอยๆ เห็นต้นไม้ฮ่มๆ คือสาวหนองคายนั่งอยู่จ้ะ มื้อใดสาวหนองคายก็ <coughs> ช่วงนี้เวลานี้สาวหนองคายสิมาทำงานเนาะจ้ะ รีดนมงัวเนาะพี่น้อง รีดนมงัวแล้วก็เอางัวเข้าเต้ารีดแล้วก็มานั่งเล่นอยู่ฮ่มนี่จ้ะเนาะ มาเล่นอยู่ก็คึดฮอดบ้านบัดนี้ โอ้ยเนาะ ว่าอาจารย์สิมาลำบากอีหยังกะดอกะเดี้ยแท้ มาดนมิละ มาหลายปีแล้ว พอกลับบ้านแล้วล่ะ เพิ่นว่าเนาะ จ่มเนาะพี่น้อง แต่อยากเมือบ้าน อยากเมือบ้าน บ่ คึดฮอดบ้าน บ่แม่นอยากเมือบ้าน คึดฮอดบ้าน แต่ก็บ่ทันอยากเมือเนาะพี่น้อง เพิ่นมาอาจสิเอาเฮากลับนี่ เฮาก็บ่อยากกลับเนาะจ้ะ อยากกลับเอาเองเนาะพี่น้อง ก็หลบอยู่นี่ล่ะจ้ะ ก็บ่แม่นหลบว่าสิว่าจนว่าเฮาไปบ่ได้ดอก แต่ว่าเฮาระวังเจ้าของซื่อๆ จ้ะพี่น้อง จ้า ระวังเจ้าของซื่อๆ บ่แม่นว่าเฮาสิไปไสบ่ได้เด้ ไปคือเก่าจ้ะ ไปถ้าผู้อันนี่ อันเฮาระวังซื่อๆ ที่บ่ไป สาวหนองคาย ปกติอะ สาวหนองคายก็บ่ไปอยู่แล้วเนาะจ้ะ บ่ไปไสอยู่แล้ว ก็เฮ็ดงานแล้วก็เข้าห้อง ฮอดเวลาลงมาเฮ็ดงานก็ลงมาเฮ็ดงานซี้นะจ้ะ เนาะ <coughs> อันนี้สาวหนองคายเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังจ้ะ การมาอยู่เกาหลีเนาะจ้ะเนาะ การมาอยู่เกาหลีนี่ มันเป็นจั่งใด อยู่ดีสำบายบ่เนาะจ้ะ การเฮ็ดงานก็บ่มีสำบายดอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันสิหนักคือบ่หนัก แต่ว่า โอ้ บ่แม่น ผู้สิใจเอาคือบ่ใจเอาเนาะพี่น้อง การเฮ็ดงานก็บ่ต่างกันดอกจ้ะ แต่เวลามันต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าอยู่นี่เขาเจ้าเอาเวลาเป็นหลักค่ะ เอาเวลาเฮ็ดหลายเป็นใหญ่เนาะ บ้านเฮาคันบ่ฮอด 2 โมงเช้านี่ก็บ่ลงเด้จ้ะ ตามกำหนดการเฮ็ดงานเนาะ 2 โมงจั่งค่อยลง 5 โมงก็เลิกเนาะพี่น้อง กำหนดตามเวลา 5 โมงเนาะ บ่อันนี้แล้วจ้ะ โรงงานจ้ะ คันหน้าร้อนก็ลงแต่ตี 5 ครึ่งเนาะพี่น้อง บางหม่องก็ 6 โมง 6 โมงครึ่งจ้ะ แต่หลักๆ คือต้องเลิก 6 โมงครึ่งนะพี่น้อง เลิกงานเนาะ สิลงอันนี้ก็อย่า สิลง 6 โมงครึ่ง โอ้ สิลง 6 โมงเช้าเนาะ 6 โมงเช้า ตี 5 หรือตี 5 ครึ่งซี้เนาะจ้ะ ก็ต้องไปเลิก 6 โมงครึ่งเนาะพี่น้อง บางหม่องก็ 6 โมง บางหม่องก็ 6 โมงครึ่ง บางหม่องก็ทุ่มหนึ่ง แต่บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดฟรีเด้พี่น้อง เลยจากอัน 6 โมงไปแล้ว 6 โมงครึ่งที่เพิ่นกำหนดให้แล้วเนาะ จาก 7 โมง จาก 6 โมงเช้าไปนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ปกติก็ 6 โมงเนาะ เขาลง เข้าเฮ็ดงาน 6 โมงเช้า เลิก 6 โมงแลง กายหั้นเพิ่นสิให้เป็นโอเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสิให้เป็นโอจั่งซี้เด้อพี่น้อง โอบังคับเลยแหม โอบังคับทุกมื้อเลยจ้ะ เลิกปกติ 6 โมง แต่ให้เลิก 6 โมงครึ่ง อีกครึ่งชั่วโมงหั้นเพิ่นให้เป็นโอสะสมไปเรื่อยๆ เนาะ สะสมจนฮอดเดือน เพิ่นออกเงินเดือน เพิ่นก็สิสะสมโอตัวนี้จ่ายพร้อมกันจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะสาวหนองคายว่า บ่แม่นว่ามันอันนี้เนาะ มันขึ้นอยู่กับเวลาเฮ็ดงานหลาย งานหนักก็หม่องหนักหม่องเบาล่ะจ้ะเนาะ แล้วก็หม่องเถ้าแก่ก็หม่องดีหม่องบ่ดีคือว่าน่ะ มันมีทุกหม่องทุกบ่อนล่ะจ้ะ แต่ว่าบัดนี้เฮาเฮ็ดใจเฮาสิสู้บ่จั่งซี้เนาะ แต่ว่าสาวหนองคายนี่ สาวหนองคายมาพ้อหม่องดีอยู่เด้อพี่น้อง สาวหนองคายมาพ้อเถ้าแก่ดีอยู่ สาวหนองคายก็เว้าหลายๆ คลิปแล้วจ้ะเนาะ เว้าอยู่หลายๆ คลิปแล้วว่าสาวหนองคายมาอยู่นี่ถืกเถ้าแก่ดีจ้ะ ถึงเพิ่นสิขี้ถี่เนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ไปขอเพิ่นกินจ้ะ นี่แหม คือสาวหนองคาย ความหมายของสาวหนองคายคือ ถึงว่าขี้ถี่ เพิ่นขี้ถี่ เฮาก็บ่ได้ว่าเฮาสิไปขอนั่นขอนี่เพิ่นกินเนาะ คำว่าขี้ถี่คือเพิ่นบ่มีโอให้ บ่มีโบนัสให้ บ่มีทิปให้จั่งซี้แหมพี่น้อง คือเฮ็ดจะได้เงินเดือนเท่าใดก็เท่านั้นจั่งซี้นะจ้ะ บ่คือหม่องอื่นเนาะ หม่องอื่นก็เฮ็ดงานแบบเดียวกันกับสาวหนองคาย เฮ็ดแบบเดียวกันกับสาวหนองคาย แต่เพิ่นก็มีโอมีทิปเนาะ อันเทศกาลจั่งอันนั้นเทศกาลนี่ ตรุษตอกตรุษจีนจั่งซี้ เพิ่นก็มีให้เนาะจ้ะ แต่สาวหนองคายมาอยู่นี่ 11 ปีแล้วบ่เคยได้เลยจ้ะพี่น้อง คันได้เพิ่นก็สิมีหมากไม้คนละโล 2 โล แต่กว่าสิได้นี่ โอ้ย 2 ปี 3 ปีได้เทื่อหนึ่ง บ่คือหม่องอื่น อันเนี้ย ขนาดเพิ่นเป็นเถ้าแก่ฟาร์มงัวพันธุ์เนาะ ฟาร์มงัวขุนน่ะพี่น้อง เพิ่นมาเอางัว มาเอานมเสีย นมงัวสาวหนองคายที่เสียแล้วรีดใส่ถังไว้เนาะ เพราะว่าตัวนี้เพิ่นสิถิ่มสุรุ่ยสุร่ายบ่ได้เด้จ้ะ สิมีคลองน้ำอยู่จั่งซี้ เฮาสิมาถิ่มเฮ็ดท่อถิ่มน้ำทิ้ง น้ำถิ่มเสียมาลงนี่บ่ได้เด้จ้ะ เทศบาลคืออนามัยเพิ่น สุขอนามัยเพิ่นมาตรวจจ้ะ คันเพิ่นมาเห็นแบบบ่รักษาความสะอาดซ่อยกัน ก็ถูกปรับจ้ะ ปรับแพง ปรับหลายหมื่น ถ้าบ้านเฮาหลายหมื่นเลยจ้ะ บ่แม่นเป็นพันเด้พี่น้อง เขาเจ้าก็เลย ถ้ามา เขาเจ้าว่าคันถ้าปรับนี่ก็บ่เท่าใดดอก แต่ว่าถ้าเพิ่นมาเตือนดูๆ ถูกปรับดูๆ เนี่ย คือเพิ่นให้ปิดไปเลยเด้จ้ะพี่น้อง เพิ่นให้เฮาเฮ็ดไอ้เกี่ยวไอ้บริษัทหยังอีหยังอีหยังเกี่ยวกับไอ้อีหยังนี่ คือฟาร์มสิเพิ่นก็ให้ปิดฟาร์มไปเลย โรงงานเพิ่นก็ให้ปิดโรงงานไปจั่งซี้ ถ้าบ่รักษาความสะอาดซ่อยกันเนาะ เพิ่นว่ารักษาความสะอาดช่วยเหลือไอ้เพื่อนสังคม เพื่อสังคม เพื่อส่วนรวมเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ ก็มีจั่งซี้ล่ะจ้ะ บัดนี้เพิ่นก็ยังทุกปีเนี่ย ขนาดเพิ่นโดนๆ เพิ่นมาเอาเนาะ โดนๆ เพิ่นมาเอา โดนๆ กว่าสิมีนมงัวเสียรีดใส่ถังถิ่มนะพี่น้อง เพิ่นก็ยังว่าหน้าเทศกาลแต่ละปี เพิ่นยังมาให้สาวหนองคายอยู่ เพิ่นก็ถามอยู่เด้ว่าเฮ็ดงานเถ้าแก่ได้ทิปหลาย มีอมได้อันทิปหลายบ่ ได้อันโอหลายบ่ ว่าบ่ เพิ่นยังบอกสาวหนองคายอันนี้เนาะ โอ้ สู้ๆ แล้วว่า นั่นล่ะเนี่ย แล้วนะว่าแล้วเอามาให้ทุกปี ผู้อื่นเขาเจ้าอันนี้เด้ เขาเจ้าผู้หม่องอื่นเขาเจ้าอันนี้เอาเด้ ฟ้องเอาเด้ เขาเจ้าก็ฟ้องอยู่เด้ ก็ได้คืน ก็ได้หลายอยู่ แต่ว่าคนสิฟ้องคือพร้อมสิกลับบ้าน กลับบ้านแล้วจั่งค่อยฟ้องเอา จั่งซี้ มันนี่อยู่ คันเฮาอยู่นี่ เฮ็ดงานอยู่นี่ มันฟ้องมันก็ย้านเนาะพี่น้องเนาะ มันย้านมันผิดเพิ่น อันนี้คือว่าตามที่ว่าสาวหนองคายฮู้ พบเจอมาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย เย็นดี ก็เลยเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังจ้ะ ก็ถ่ายมุมเก่ามุมเดิม ถ่ายต้นไม้ต้นเดิมนะจ๊ะ แต่คำเว้าเฮาก็สิเปลี่ยนไปอยู่ดอกเนาะพี่น้อง ถึงมุมเก่ามุมเดิมเลย สาวหนองคายก็เปลี่ยนเรื่องเว้าอยู่ดอกเนาะ <laughs> นี่จ้ะ ต้นไม้หลายๆ ต้นเฮียงกันนี่ สาวหนองคายจนมาอยู่จนใหญ่เนาะพี่น้อง เห็นบ่ จนมันใหญ่หมดสุต้นน่ะ แต่เพิ่นว่าตัดขาย ไอ้นี่เพิ่นตัดขายบ่ได้ปะวะ ปลูกแล้วตัดขายบ่ได้ ผิดกฎหมาย เอ้า เอ้า ก็สาวหนองคายก็เลยแปลก เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นจ้า สาวหนองคายก็มาเว้าเรื่องเป็นไปเป็นมาเรื่องที่สาวหนองคายอันนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เรื่องสาวหนองคายอยู่นี่ คึดฮอดบ้านบ่ เป็นหยังคืออยู่ได้โดนแท้ คึดฮอดจ้ะพี่น้อง คึดฮอดอยู่ แต่บ่ทันอยากกลับเนาะพี่น้อง คันเฮาคนเฮาคันสิฮอดหว่างกลับ มึดเดียวจุจ้าเฮาก็กลับปุ๊บปั๊บโลดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้มีปัญหาอิหยังนะจ๊ะ คันเฮากลับเฮาก็เดินเรื่องกลับโลด ก็กลับง่ายจ้ะพี่น้อง นี่สาวหนองคายก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังจ้ะ ว่าสาวหนองคายอยู่นี่สำบายดีบ่ สำบายจ้า มันเป็นบางหม่องเนาะพี่น้อง แล้วสาวหนองคายก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อ สาวหนองคายสิไปทำงานจ้า ไปทำงานซอยตากล้องก่อนเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้สาวหนองคายมาตลอดเด้อจ้า บ่ว่าอยู่ในหรือต่างประเทศ FC ใหม่หรือ FC เก่าจ้ะ สาวหนองคายก็ขอบคุณหลายๆ เป็นอย่างสูงเลยจ้า สวัสดีจ้า